พลังอ่า ใบต่อเนื่อง เรานี่มันช่ำว่ะ น้องโหดเกินเลย เกินจะต้านเอาละครับผมและถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมขอแนะนำเป็น Ophtus ฟาว Ophtus Phantom ไม่ว่าจะเคลี้ยงจะโยนก็ไม่ต้องซ่อมเพราะ Phantom คือหนึ่งใน Exalted Stainless Steel Series ดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนานนับสิบปีประกอบด้วยช่างฝีมือดีไม่ว่าจะเขย่าขยี้ก็ไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเล่นเกมท่องเที่ยวทำงานหรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุกไปลุยกันเลย Ophtus Phantom ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนว naklas รายเราวันนี้นี่ครับเราอยู่ในเกม Marvel Snap นะครับผม นี่นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิว deck แล้วกันตอน ไอ ดี ของผมตอนนี้อยู่ที่ pool สองนะครับขึ้นมาแบบงงๆเหมือนกันใครที่ยังไม่ได้ขึ้น pool สองแล้วงงว่าจะขึ้น pool สองตอนไหนนะครับจะขึ้นหลังไดโนแดงนะครับผมเลยสองหนึ่งสี่อย่าเพิ่งรับนะผมไม่รู้ผมเล่นเรื่อยๆผมอัพอัพอัพพอรับปุ๊บเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยไปเจอการพิลึกพิลั่นเต็มไปหมดเลยครับเออเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่อยากจะขึ้น pool สองนะครับจะดองไว้สูงสุดมันดองได้ ห้าพัน จะดองไว้ก่อนแล้วค่อยขึ้น pool สองแล้วอัพทีเดียวแบบบุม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 เราจะได้แบบมีการเล่นนึกออกไหมแต่ถ้าเรารับรางวัลเราคิดภาพเราอยู่สองหนึ่งสี่เรารับรางวัลสองหนึ่งแปดปุ๊บได้เครดิตมาห้าสิบแต่ในทางกลับกันมึงเข้า pool สองและทุกคนที่เขามีการ์ด pool สองกันแบบจะไป pool สามอย่างเงี้ยก็จะมีการ์ดแปลกๆเต็มหมดเลยนะครับแล้วเราจะไม่มีสักใบเลยแต่ถ้าเราดองไว้ ห้าพันปุ๊บเราขึ้น pool สองตอนเรามีแต้ม ห้าพันใช่ไหมเรากดอัพรัวๆมันก็อาจจะได้การ์ดมาตั้งต้นสักสิบใบอย่างเงี้ยเผื่อไว้ว่าแบบมันเป็นการ์ดที่เก่งจริงๆหรือสามารถช่วยเราได้นะครับก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะโอเคแล้ววันนี้จะมาทำอะไรใช่ไหมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับตัว deck ที่ผมจัดเองนะนี้ไม่ได้ลอกใครไม่ได้ตามลิงก์นะครับโดยส่วนตัวแล้วชอบเฮมเดาก็เลยเอามาเรียงกันดูนะครับ combo ก็จะประมาณว่าก๊อป multiple ออกมานะครับผมลงฟรีนะครับจ่ายน้อยได้เยอะแล้วก็ฮะเน้นให้กาหังเนี่ยขยับไปขยับมาเพื่อที่จะได้ stat นะครับผมแล้วก็ค่อยปิดเกมด้วยเฮมเฮมเดาเอานะครับซึ่ง combo นี้นะครับจะเป็นอย่างไรเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บแมตช์มาสัก สามถึงสี่ แมตช์อ่าให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ concept ก็คือขยับตัวละครไปตาม position เลยทั้งสาม position นะครับอันตรายที่สุดก็คือ map ที่มันอาจจะเป็น map เคลื่อนย้ายมาแล้วตายเลยหรือนู่นนี่นั่นนะครับใครจะปรับเปลี่ยนก็แนะนำให้ใส่เจ้าตัว Scarlet Witch นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยน map ด้วยสักหนึ่งใบก็ยังดีนะในคอร์สสองช่วยได้เยอะเลยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับผมผมกะเอาไว้ว่าเดี๋ยวด้นสดเอาเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมแล้วเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับผมไป บังคับลงหนึ่งใบถือว่าเราลงสวยอยู่แล้วใบนี้โนวาตายบวกหนึ่ง map ไม่แย่ไม่แย่ แองเจลของมัน deck discard นะยิ่งดิสยิ่งเก่งโอ้โหชิบหาย field นี้สร้างความน่ารำคาญให้กับเราเป็นอย่างสูงเลยครับทุกคนมันห้ามเคลื่อนย้ายพอผมเฮมเดาอะไรก็ระเบิดหมดแล้วมาตั้งตรงกลางอย่างนี้ก็ เสียเปล่าไปสอง curve ด้วยแล้วเดี๋ยวมันลงไอ้ตัวนั้นมาตัดหมู่เลยเนี่ยผมจะดึงมาก็ไม่มีประโยชน์แล้วอะตัวนี้ยิ่ง move ยิ่งเก่งใช่ไหมมัน move มัน move ผ่านไปนี้ไม่ได้แล้วอะดิ เคลองสู้ดูก่อนแล้วกัน อ่ะเคนเนกเห็นไหมมันลงเคนเนกมากิน วูล์ฟเวอรีน spawn ไหน เลนเดิมสาม จริงๆเอาหุ่นประกอบกับไอตัวนี้แล้วแล้วดึงเอาคุ้มนะแต่มันใช้คอร์สหนาเกินผมว่าเล่นก่อนเลยดีกว่า move มา เคลื่อนย้ายเคเลนนี้เราตึงๆละสโนบอลมานี่ ไล่สี่เลนนี้กำลังจะปิดโอเคเดี๋ยวดูการ์ดใบหกของเขาก่อนแล้วกันเนาะว่ามีอะไรจ่ายห้าได้สิบเอ็ดโคตรคุ้มผมบอกเลยผมชอบเล่นนะ deck move สนุกดีมันได้คิดเยอะ ดูใบหกคอร์สหน่อยสิ ฮ่ามือมึงบอดแล้วมึงโดนเอออ้าวไอ้น้อง สบายกูละมีแววอยู่ครับ turn หน้าปิดหกผม combo นี้ได้นะตึ๊บเดี๋ยวนะหนึ่งคอร์สสามคอร์สเหลืออีกสามคอร์ส ผมอยากจะ boost แล้วเตะไม่ได้วะอันนี้ไม่ต้องลงก่อนลงเตะแล้วก็ boost แล้วอันนี้ก็จะได้รับพลังด้วยกดไปเลยแบบเข้มๆฮ่าฮ่ากระแดมโบ หนึ่งถึงสามลงไม่ได้ที่นี่ไม่ใช่ปัญหาของเรา ผ่านก่อนเลย turn แรกชิวๆ การ์ดทุกใบที่อยู่นี่พลังต่อสู้ลบหนึ่งมา Iron Fist combo เดิม อืมวูล์ฟเวอรีน อย่างนั้นเหรอสี่ห้าหกลงไม่ได้อันนี้สามลงได้ไป อย่าช้านะกู snap ใส่ตึงเลยนะ snap แปลว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแปลก snap เนี่ยแปลว่า snap อ่ะเหมือนดีดอ่ะ อุ้ย โดมันปิดเปิดตัวเราหายแล้วโซนนี้เล่นเปิดตัวไม่ได้แสดงว่าเฮลดาวไม่สามารถลงขวาได้เราต้องบิวสองเลนนี้ให้ชนะชัวร์ๆนะเก็บคอร์สให้ตัวนี้ดูดไปก่อนแล้วกัน สไปเดอร์แมน วิตัวลดพลังอ่า ใบต่อเนื่อง เรานี่มันช่ำว่ะ ขอดูหน่อยว่ามันจะปิดด้วยการ์ดอะไรขอดูการ์ดปิดของนายหน่อยสิ Night Scorer มิสเตอร์สมิธเคอร์ เคนเนก วูเวอรีนเมื่อโดนฆ่าไปเกิดที่อื่นเกิดเลนเดิม โอ้โหสบายละสแนปขอดูมือหน่อยสิ เฮมดาวเช่นกันแสดงว่าเดี๋ยวมันจะมาเล่นเลนเดียวกับเรานะเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าน่าจะสบายๆแล้ว สี่กับหนึ่งเลือกเอาเพื่อนโอ้มันคำนวณนานว่ะฮ่ากาแดมโบ อย่าให้มันถึงขั้นต้องเสียสี่เลยเสียแค่หนึ่งก็พอแล้วมั้ง Let's go boy โอ้โห ลด damage การ์ดบนมือเฮ้ยสองครั้งด้วยอ๋อโอ้จากเอฟเฟกต์พื้นที่ไล่สองได้ได้สองแล้วสกอร์เปียนแล้วทำเลยลดลดสอง all map บนมือโคตรคุ้มเลยตานี้กูบอกเลยตึงๆผมว่านะผมวางแผนไว้แล้วเดี๋ยวปึ๊บปั๊บอันนี้โยกปึ๊บกามขึ้นนู่นนี่นั่นกูโดนใบนี้เข้าไปสองครั้งเสียศูนย์เลยเรียกได้ว่าเมื่อกี้ถือมืออยู่ห้าใบโดนลด damage ไปสิบ damage นะครับผมเขาได้บอร์ดสอง on สองอีก คือเถื่อนสัตว์เลยใบเนี้ย โอ้ไบฟอสเคลื่อนที่ไปยังด้านขวาชิบหายแล้วหลัง turn สี่เคลื่อนที่ไปยังด้านขวาโอเคผมตั้งอันนี้รับไว้ก่อนพลังโจมตีศูนย์ นี่มันอยู่นี่นี่เคลื่อนมานี่นี่ warp มั่วโอ้ยนี่แม่ง คือมึงได้ใบนี้ไปมึง act เลยเหรอวะฮะ ทำลายกัปตันอเมริกาแสดงว่าเบิ้ลสองทีแสดงว่าไอ้พวกนี้มันเล่นอัดเล่น deck ต่อเนื่องแน่ๆ boost กลับมาปุ๊บบวกพลัง คำรามเห็นการ move กลายเป็นสี่เห็น move สองครั้ง ย้ายกลับมาโอ้โหเท่โคตรนี่เป็นไงเท่ปะทุกคนโอ้พลังเหลือห้าคิดดูดิไล่ห้าได้ห้าโคตรไม่คุ้ม late turn เราไม่มีเฮมเดาด้วยนะตานี้บอกเลยว่าตึงตึงเปี้ยตึงเปี้ยซาเลียตึงไม่เป็นไรอย่างน้อยเราเล่นการ์ดมันได้ ใส่นี่ดีกว่าครับเผื่อเผื่อได้ move ได้ move เข้าโซนนี้อย่างน้อยบวก damage ได้อีก ปะ ขอดูหน่อยดีฮัก โอเคถ้ามันมันเว้นโซนนี้ไว้เล่นฮักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราต้องชนะขวากลางขวาสิบเอ็ดโอเคขวาเราไหวแล้วกลางโอ้แสดงว่ามีโอกาสลงฮักที่นี่ด้วยนะ มา ขนาดโดนแมงป่องเจาะ deck ไปนะครับสิบ damage deck move กูนี่มันเก่งจริงๆว่ะสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับผมแล้วก็กดดูนี่ได้เลยดูทั้งหมดนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนี่เราจะเห็นเห็นไหมครับ Marvel อยู่ตรงนี้กดเข้ามาเลยสังเกตได้ว่า ส มพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับเติมในราคาแค่ สามพันสองร้อย เพราะฉะนั้นแล้วประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะครับจะเติมแพงทำไมในเมื่อเติมถูกได้นะครับฝากด้วย CGC Thailand นะครับผม deck จาน combo ย้ายบุ๊บปุ๊บฟับเรียกว่า deck movement ขั้นสูงสุดทำให้ศัตรูไม่สามารถที่จะคำนวณได้ว่าเราจะสู้เลนไหนกันแน่มันมันมันเป็นข้อเฉพาะของ deck เนี้ยที่มันสามารถที่จะย้ายหนีได้ไงมันก็เลยลงได้เลยไม่ต้องไม่ต้องกังวล อ้าวเอฟเฟกต์ต่อเนื่องที่นี่ถูกปิดใช้งาน Multiple Man ลงไปโซนกลางหวยไปได้จั่วใบหนึ่งฟรีๆไม่รู้จั่วจาก deck เรานี่คือเอาการ์ดเราไปเลยหรือเปล่านะ แย่ละตัว move ไม่ขึ้นแม้แต่ตัวเดียวเลยครับ กู เชียมันมาแบบ Guardian of Galaxy เลยว่ะ โอ้ยสวยเลยถ้ามึงเติมเลนกลางอย่างเงี้ยสวยมากนะครับเพราะว่าเนี่ยดูดิอันนี้เอฟเฟกต์เกิดไปแล้วใช่ไหมเราก็ซัดเข้าไปในวงสบายแพ้หนึ่งเลนและเสียการ์ดสามใบเด้งขึ้นมืออีกหนึ่งครั้ง แล้วได้อีกหนึ่ง combo คือ chill จัดเลยอ่ะอืมผมไม่รู้ว่าถ้าต่อยต่อยอีกทีแล้วมันติดเลนนี้หรือเปล่าถ้าตั้งเลนนี้มันจะขยับมาเลนนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจว่ะนี่เป็นเรื่องที่เราเองก็ยังไม่รู้ ลงเพียวเลยดีกว่าผมเสียวว่ะผมไม่รู้อะเด็ turn หกเผื่ออาจจะต้องเล่น vision นะ ซ้ายสุดจะไม่ย้ายแล้วครับโอเครับทราบสวัสดีน้องหวานด้วยนะครับอาบน้ำแล้วป้าเปิดกล้องเนี่ย ไม่ใช่อัดคลิปลง YouTube โอ้กามอล่าโอเคถ้าอย่างนี้ก็คือเลนนี้มันแพ้แล้วมันต้องการจะดึงเลนนี้เราสู้เลนนี้ได้เลย น้องโหดเกินเลย เกินจะต้าน อืม Energy อืม นั่นฟิตมา ไปเลย นี่เล็กสตาร์ไม่มีใครฆ่ายอนดูทำลายการอะไรกูโอเคไม่เป็นไรทำลายยอนดูทิ้งไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์ยอนดู Energy สาม อืมแอสการ์ดแอสการ์ด พูดไม่ได้ครับไม่เป็นไรถือว่า set board ไป เอาก้อนหินไปจั่วน้อง ตอนนี้คือผมเสียวจัดเลยเพราะว่ามันไม่มีไอ้นั่นมาเลยดิประเด็นคือมันไม่มีตัวตัวปิดเกมผมขึ้นเลยเนี่ยผมเสียวจัดเลยตอนนี้ผมไม่ดูไม่ออกว่าท้ายเกมเราจะมีใบอะไรให้เล่น เฮ้ยอโพโคลิส deck discard ว่ะ มันได้แน่นอนหนึ่งเลนเลนเนี้ยสิบสองแต้มแน่นอนครับ คิดไว้ก่อนเลย สิบสองแต้มแน่ๆ เฮ้ยเข้า กูแตกแล้วเนี่ยเอาดีๆ หายแล้วเออตานี้มันเฮี้ยจริงว่ะ สไปเดอร์ไอรอนรวมล่างตึงๆ แอนท์แมน วูเบอรีน เอ้าเอ็มดาวมาน้องๆ โอ้ มันโดนแค่หาขี้ของผมอ่ะแม่งมือสั่นอ่ะกลับบ้านเลยอ่ะ จะอยู่ก็อยู่กูไปก่อนละมันโดนแค่หาขี้อ่ะมันสั่นกลัวผมถือหินอยู่อ่ะมันแบบไม่ไหวละไม่ไหวละสู้ไม่ได้ละกูไปก่อนละแม่งน่าเกมขามจริงว่ะเด็กเนี้ย เอาละครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยังไงถ้าชื่นชอบอยากให้จัด deck อะไรอีกนะครับเรายังมี deck อยู่ในคลังไม่ว่าจะเป็น deck ไดโนนะครับ deck discard เนาะก็คือทำลายแล้วก็ยิ่งทำลายยิ่งเก่งนะครับใช้อโพคาลิปปิดแล้วก็อีกอันนึงเป็น deck control นะครับผมใช้ไต่ไต่ rank อยู่เหมือนกันสาม deck นี้ที่ยังไม่ได้มารีวิวนะครับแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับเอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน